สวัสดีครับ ผม Mai.Narongwit นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT Gameweek ที่ 14 ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เป็น Gameweek แรกนะครับที่ได้คะแนนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เกิน 90 คะแนนเลย ก็ดีใจมากนะครับ ขนาดเลือกกัปตันซาร่านะครับ ที่ ผมก็ไม่ได้ตามข่าวนะครับ ว่าเขาจะไม่ได้ลงนะครับ ก็เลยเลือกไปนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่เขาลงมาแค่ 30 กว่านาที แต่ก็ยังยิง 2 จ่าย 1 นะครับ โหดมากเลย ก็ถือว่าเป็น Gameweek ที่ กองกลางค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ Gameweek นี้เนี่ยก็มี 2 ทีมใหญ่นะครับแมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับที่ยิงเยอะนะครับ ทำให้ คะแนนเฉลี่ยของ Gameweek นี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ 60 คะแนนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีตัว top ๆกันแล้วก็ได้คะแนนเยอะๆกันเหมือนกันนะครับ มาดูความเคลื่อนไหวในลีกกันดีกว่านะครับ อันดับ 1 2 ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า คะแนนเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ โดยคุณวันวานยังนำเป็นที่ 1 นะครับ ด้วยคะแนน 958 คะแนน แต่ว่าคุณอันครับนะครับ จี้ตามมาติดๆนะครับ week นี้ได้ 92 คะแนนทำให้คะแนนรวมเป็น 957 คะแนนครับ ตามอยู่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คุณ Rustic Boy United นะครับ ขึ้นมาที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ เป็น 939 คะแนนนะครับ week นี้ได้ไปถึง 88 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นี่ก็คะแนนใกล้กันมากนะครับ เท่าๆกันเลยนะครับ อันดับ top 10 จริงๆ ก็ไม่ห่างกันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ คุณวันวานก็โดนจี้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ทีมเขาก็ยังได้คะแนนเยอะอยู่นะครับ 76 คะแนนนะครับ คะแนนรวม 958 อันดับโลก 1,300 นะครับ แต่ว่า Squad Value นี่โหดมากเลยนะครับ 105 กว่าแล้วนะครับ โดยรวม น่าเสียดายที่ week นี้เขาเปลี่ยนเอาวาร์ดี้ออกแล้วก็เอาดัมส์เข้ามาแทนนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาก็น่าจะได้ประมาณ 8-90 คะแนนเหมือนกันนะครับ อันดับที่ 2 ครับ คุณอั๋นครับ ปีนี้ก็ได้ 92 คะแนนนะครับ อันดับโลกก็อยู่ที่ 1,400 นะครับ Squad Value ก็ 104.7 นะครับ ใกล้ๆเคียงกับคุณวันวานนะครับ เขามีทั้งวาร์ดี้ ซาร่า เฟอร์นันเดสเลยนะครับ ก็ 3 ตัวนี้ที่ได้คะแนน 10 กว่า โดยที่ week นี้เขาเอาซาร่าเข้ามาแทนเดอบรอยนะครับ ที่เขาสลับกัปตันนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเดอบรอยก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนคุณ Rustic Boy United นะครับ คะแนนรวม 939 week นี้ได้ไป 88 คะแนน อันดับโลกประมาณ 5,000 นะครับ Squad Value 103.3 แล้วก็ week นี้ได้เปลี่ยนเอาเรกิลอนมาแทนจัสตินนะครับ ก็โชคร้ายอีกเช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ แตกต่างอะไรมากขนาดนั้นนะไม่งั้นก็คงได้ 90 กว่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มีทั้งซาร่าเฟอร์นันเดสแล้วก็มีโรเบิร์ตสันนะครับที่ได้คะแนนเยอะ ก็ยังขับเคี่ยวกันสนุกนะครับ อันดับ top 10 ของเรา ส่วนมาดูทีมของผมกันบ้างนะครับ อันดับขึ้นมาอันดับ 55 ในลีกแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้นหน้าแรกนะครับ <laughs> ต้องรอลุ้นกันต่อไป week นี้ได้ 92 คะแนนนะครับ คะแนนรวม 856 อันดับโลกก็ขึ้นมาที่ 300,000 นิดๆนะครับ เปลี่ยนตัวสำรองไปตัวหนึ่งครับ ก็ไม่ได้มีผลกับเกม week นี้นะครับ แผงหลังนะครับ ก็มีทำงานอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือแคนเซโลนะครับ ที่ตอนแรกก็เสียวๆว่าจะได้ลงหรือเปล่า แต่เขาก็ยังได้ลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังโชว์ผลงานได้ดีตลอดนะครับ clean sheet มาหลายนัดแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมมีเขาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ซื้อมาคุ้มมากนะครับ ส่วนแมคคาที่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าจะโดนยิงแต่ก็ยังมีคะแนนมานิดหน่อยนะครับ ส่วนเครสเวลกับชีเวลที่เจอกันเองนะครับ อุตส่าห์ลุ้นอยู่นัดสุดท้าย ชีเวลดันลงไปแป๊บเดียวแล้วก็เจ็บข้อเท้าจนเปลี่ยนออกไปนะครับ ส่วนเคสเวลจริงๆนัดนี้ก็มีโอกาสเปิดให้เพื่อนหลายลูกนะครับ แต่ทำไม่ได้ ก็เลยได้แค่คนละ1คะแนนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แผงกองกลางนะครับ ได้คะแนนเยอะกันหมดเลยนะครับบรูโน่17 ซาร่า32 เพราะว่าเป็นกัปตันนะครับ ซาร่านะครับ ตอนแรกก็เปิดดู อ้าว ซาร่าไม่ได้ลงก็ลุ้นแล้วครับว่าจะเป็นยังไง แต่พอผ่านไป โอ้โหลิเวอร์พูลชนะ 7-0 แล้วซาร่ายิง2จ่าย1โหดมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีก็ต้องมีแล้วนะครับคนนี้ ส่วนบรูโน่ก็ยังดีนะครับที่ผมเก็บเขาไว้เรื่อยๆนะครับ เพราะผมชอบแมนยูนะครับ <laughs> แล้วก็ได้ถือโอกาสมีตัวแมนยูสักทีนะครับ แล้วก็ทำคะแนนให้ผมได้เยอะด้วย ส่วนกรีลิชนะครับ หลังจากที่รอมานานนะครับ ก็มาได้2 แอสซิสต์ในช่วงท้ายนะครับ ได้ไป 10 คะแนน ส่วนเดอบรอยน์นะครับ ก็ยังไม่ค่อยทำแต้มเท่าไหร่นะครับ ได้ไปแค่ 5 คะแนนเท่านั้น แผงกองหน้า 3 คนนะครับ คาร์ลวิลสันนะครับ ก็ทำคะแนนสักทีนะครับ ยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่โดนเตะล้มเอง แล้วก็ลุกขึ้นมายิงเองนะครับ ได้โบนัสอีกก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ 9 คะแนน เควินลาวินนะครับ จริงๆก็หม่งสวยนะครับ ฉลับกองหลังเข้า เสียดายที่เป็น own goal นะครับ ไม่อย่างนั้นก็ได้คะแนนเยอะกว่านี้แน่นอน ส่วนแบมฟอร์ดก็ยังมีโอกาสอยู่บ้างนะครับ ถึงแม้ทีมเขาจะยิงกันเยอะนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องรอดูนัดต่อไป ส่วนซูเซกนะครับ ที่เปลี่ยนเข้ามาเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ได้ 2 คะแนนนะครับ สำหรับ plan Gameweek 15 นะครับ เนื่องจากว่าต้องใช้ transfer ให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอจบ Gameweek นี้ก็ต้องใช้ wild card แล้วนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะหมดเขตใช้แล้วนะครับ ก็เลยมี plan อยู่ 2 อย่างนะครับ ว่าจะเปลี่ยนวิลสันที่เจอแมนซิตี้ออกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าจะเอา Martial เข้ามา หรือว่าจะเอา Richarlison เข้ามาดีนะครับ ก็เพื่อนๆเห็นว่าใครดีกว่ากันนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ ตอนนี้หลักๆผมก็เตรียมเอา Martial เข้ามานะครับ โดยต้องเปลี่ยน ชีเวลออกนะครับ เนื่องจากว่าเจ็บ แต่ก็ต้องตามข่าวดูนะครับ ว่าไม่รู้จะเจ็บยาวแค่ไหนนะครับ อาจจะไม่เปลี่ยนออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกที แต่เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Gameweek 15 ของทีมผม ครับทีมผมก็จะเป็น 3-4-3 นะครับใน Gameweek นี้ โดยที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับแมคคาที่กับไคลวอลเกอร์ปีเตอร์ก็ไปเยือนฟูลแลมนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยฟูลแลมก็ฟอร์มดูดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยฟอร์มก็ดีเช่นกันนะครับ คิดว่า น่าจะยันอยู่นะครับ หรือไม่ก็ มีคะแนนเซฟอยู่บ้างนะครับสำหรับแมคคาที่ ส่วนคริสเวลนะครับได้เล่นในบ้านเจอกับไบรตันก็ยังมีลุ้น Attack Return เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากคริสเวลก็ได้เตะลูก set piece ตลอด ส่วนแคเซโลนะครับเล่นในบ้านเจอกับนิวคาสเซิลผมก็ไม่แน่ใจว่านัดนี้เขาจะได้ลงหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมีตัวสำรองอยู่ ถ้าได้ลงก็ถือว่า เป็นนัดที่ดีอีกนัดหนึ่งสำหรับแมนซิตี้นะครับ อาจจะได้ clean sheet อีก ส่วนแผงกลางก็ยังเหมือนเดิมนะครับ 4 คนนี้บรูโน่ไปเยือน เลสเตอร์นะครับ นัดนี้ก็น่าลุ้นเพราะว่า เล่นเกมรุกกันทั้งคู่นะครับ น่าจะยิงกันเยอะอยู่ ส่วนซาร่านะครับ ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ เล่นในบ้านเจอกับเวสต์บรอม นัดนี้คนทั่วโลกก็น่าจะกัปตันเขากันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามีโอกาสทำแต้มได้สูงทีเดียว ถ้าเขาไม่โดนพักอีกนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะโดนพักแล้ว เพราะเขาพักไปแล้วนะครับ ส่วนแจ็คกรีลิชนะครับ ได้เล่นในบ้านเจอคริสตัลพาเลสนะครับ นัดนี้ก็น่าจะใส่กันมันเช่นกันนะครับ เนื่องจากเป็นทีมที่ คล้ายๆกันนะครับ เกมสวนกลับที่น่ากลัวทั้งคู่ ส่วนเดอะบรอยนะครับ เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิลก็หวังว่านัดนี้จะได้เกิน 10 คะแนนสักทีนะครับ กองหน้านะครับ เบื้องต้นก็ว่าจะเอา Martial เข้ามานะครับ double แมนยูไปเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเลสเตอร์นี่ก็ค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เกมเยือนนะครับแมนยูก็น่าจะเล่นโดยไม่กดดันมากนะครับ แล้วก็ Martial ช่วงหลังก็ทำคะแนนตลอดนะครับ นัดนี้ก็หวังว่าจะมีคะแนนอีก ส่วนเคเวิร์ดเลวินนะครับไปเยือนเชฟยูนะครับ นัดนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ เพราะเชฟยูเนี่ยก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ชนะ นัดนี้เอเวอร์ตันก็อาจจะเก็บชัยชนะได้อีกนัดหนึ่งนะครับ เคเวิร์ดเลวินก็อาจจะยิงได้อีกนะครับ แล้วก็มีถ้าไม่เอา Martial เข้ามาก็อาจจะเอา Richarlison เข้ามานะครับ เนื่องจากว่าไปเยือนเชฟยูก็มีโอกาสยิงได้กันทั้งคู่นะครับ ส่วนแบมฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านเจอกับเบิร์นลี่นะครับ นัดนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ แต่คิดว่าลีดส์เนี่ยน่าจะทำได้นะครับ ก็คือ สามารถเจาะเกมรับของเบิร์นลี่ได้นะครับ กัปตันนะครับก็คงเอาไว้ที่ซาร่านะครับ แล้วก็รองกัปตันไว้ที่เดบรอยนะครับ ก็เล่นแบบ ธรรมดานะครับ ไม่หวือหวามากนะครับ ตัวสำรองก็มีซูเซกกับ ชาลีเทเลอร์นะครับ ถ้าสมมติผมเปลี่ยนเอา ชีเวลออกนะครับ รับคอมเมนต์นะครับ week ที่แล้วก็เลือกกัปตันกันยากนะครับ อย่างที่บอก แต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทั้งซาร่าทั้งบรูโน่ก็ได้คะแนนเยอะกันทั้งคู่เลย ส่วนแผน Gameweek 18 19 ของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันเลยนะครับ คุณสแตมนะครับใช้ free hit ไปแล้ว คงต้องทยอยเปลี่ยนตัวที่จะเล่นใน Gameweek 18 นะครับ ขอให้อย่าให้มีใครเจ็บก็พอนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ Gameweek 18 เตะอยู่ไม่กี่คู่นะครับ จริงๆผมก็คิดว่าคะแนนเฉลี่ยน่าจะไม่เยอะมากต่อให้เราลงไม่ครบ ก็ไม่น่าจะต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะไปเน้นเอา Gameweek 19 มากกว่านะครับ ที่มี double Gameweek กันหลายทีมมากกว่า ส่วนคุณศิรวัฒน์นะครับกำลังลังเลอยากเปลี่ยนกิริชออกเหมือนกันเลยอาจจะกัปตันกิริชส่งท้ายนะครับ ก็ถ้ากัปตันกิริชก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้ 20 คะแนนเลย แต่ถ้ามีบรูโน่หรือซาร่าก็น่ากัปตันตัวอื่นมากกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตกลงกัปตันใครนะครับ ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนคุณปินปินนะครับ week นี้กัปตัน KDB ครับ1 assist 1ใบเหลืองเงียบเหงามากมาย ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าคุณปินปินก็ฟอร์มดีมาตลอดนะครับ ส่วนแพลน Gameweek 18-19 ก็ตามที่ผมแนะนำก็คืออาจจะใช้ free hit Gameweek 18 แล้วก็ Bench Boost Gameweek 19 นะครับ คุณอโลนนะครับ ก็อิจฉาคนเอาซาร่ากัปตันนะครับ ดันรู้ข่าวว่าซาร่าจะสำรองเลยให้ KDB เป็นกัปตัน ก็หลายๆคนก็อาจจะมาแนวนี้นะครับ ถ้าคนที่ไม่มีบรูโน่นะครับ พอซาร่าไม่ได้ลงก็ KDB ก็เป็นตัวเลือกที่ดีรองลงมานะครับ ก็ถือเป็นโชคดีของทีมผมนะครับ แล้วก็แต่จริงๆ คุณอโลนเขามีบรูโน่ด้วยนะครับ เห็นตอนแรกบอกในไลฟ์สดว่าจะเอาบรูโน่กัปตัน แต่ดันมาเปลี่ยนเป็น KDB 5 นาทีสุดท้ายนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ โดนผมแซงไปแล้วนะครับ <laughs> สำหรับ deadline Gameweek 15 นี้นะครับ ก็ 6 โมงเย็นเหมือนเดิมนะครับ วันเสาร์ที่ 26 นี้เป็น Boxing Day นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมจัดตัวกันให้ทันด้วยนะครับ ถ้าใครยังมี Wild Card อยู่นะครับ ก็อย่าลืมใช้ Transfer กันให้หมดด้วยนะครับ เพราะ week หน้าต้องใช้ Wild Card กันแล้ว เพื่อนๆกัปตันใครกันบ้างนะครับ week นี้คอมเมนต์กันหน่อย แล้วก็คิดว่าผมควรจะเอา Martial หรือว่า Richarlison เข้ามาเล่นดีนะครับ ในเกม week นี้ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะโชคดีได้คะแนนเยอะๆกันนะครับเกม week นี้ แล้วก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ